มาจึงตรงไงกินแล้วว่าบำรุงกำลัง แม่เต้าได้วันที่นายพอเต้ามึก กึกเดียวเม็ดจอกแกตั้งแก้วไว้แกนอกจาน พอเต้าก้าวนอนไม่จะรับจะใจแมวมาเกี้ยแก้วที่นั่นเนี่ยก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊ก แม่เต้าคิดแม่เต้าอาปอมเราขึ้นแล่ที่โจรไม้บ้านเราเจ้งก็แก๊กก็แก๊ก พอเต้าได้ใจรู้นี่ก็แกอู้นักว่าแม่เต้าคิดใจพอเต้าว่าว่าเพิ่งเสร็จเดี๋ยวใจเออ เออเอาเหล่าก็เอาออก ป้างก็หลาจริงหลา เห็นนุกมึงว่าแม่วันกำเกี้ยหลุง แม่เต้าก็คิดหลุง ปอเต้าก็เอาหลุงกูกันแน่หลุงกันแน่ มาโรดซอยนกกูนี่
เนี่ยหนุ่มยังเมียน้อยกันน่ะเนี่ย
อ๋อมาธรรมดาไปหรอกยกจ้างคุมนิยมไม่เมียน้อยเจอแต่เออ มึงเงินเหวยแย่เพื่อนอยากให้แย่ พอนี้แหละลงรูเดิมมัน ก็คุมพ่อเพียงเนอะ คนเราตามประดำรัฐนายล่วงหวาพ่อเพียงได้ถูกเรื่องไม่ใช่เต่าแต่เรื่องตามกระเทศ เรื่องเมียฮะไปพ่อเพียงก็ได้เกิดโลกให้พ่อเพียงได้เมียพ่อเพียงกินข้าวพ่อเพียงนอนไล่พ่อเพียงพ่อเนี่ยโยบาย แต่บ้านเราไม่กล้ารู้จักพ่อเพียงนั้นเหมือนมึงอ่ะเมียน้อยเนี่ยจนนี่ตายโอ่งอ่ะเมียน้อยอ๋อไม่เกี่ยว ไม่แก่ฮะกูไม่ฮะเมียน้อยก็แก่กูรวยขึ้นนี่ มึงอ่ะ แล้วเมียล่วงปันพฤติไม่เอาไม่ร้อยเมียล่วงจริง เมียน้อยกันได้ นอนบ้านเมียน้อยอ้อมระว่าจักป้าใช้น้ำยาปรับผ้านิ่มเรียบร้อย บ้านเมียล่วงไอ้เรากูไปยืนเลยเรียกว่าจักป้าหนวดเอากับตีนอ๋อ มาไม้แควบจักกับรำโอ้ เมียล่วงมึงอ่ะ บ้านเมียน้อยหน้าไป ขนาดว่าเราไปแบบเหนื่อยหิวไปนี่ไปตึงไม่จะไปกินข้าวมันแรงตัวเองปนคอยเมียน้อยเนี่ย ป้าน้องจ๋าน้องอุ้งข้าวไว้เลยยังอ่ะน้อง
อ๋อน้องไม่ใช่รู้ว่าผีมาใจผีไม่โทรบอกน้องก่อนนะคะ ที่จริงน้องในอุ้งข้าวไว้ท่าพี่อย่ามาแบบนี้ทีหลังพี่โทรบอกน้องกันนะคะ นะนะทีรักนะ
จึงกินใจแล้วข้าวซอยใกล้จองแล้วนะอ๋อ ป้างก็ลาวล่ะ เหลืองเพชร หอมน่ารักไปหน่อยน่าเนื้อ ว่าเดี๋ยวแจ้ง
เดี๋ยวผีรอแป๊บเดียวนะน้องไปกดข้าว หุงข้าวให้กินนะคะ
จูบกูติ้งไปอุ้งข้าวแทรกแทรกแทรก
พี่คาระว่างข้าวสุกเดี๋ยวกินน้ำส้มคั้นก่อนนะคะ
ดีนำส้มมันก็หวานในเมียกันตาหวานเดี๋ยวกูนำตาลขึ้นร่องรอยว่า ซอยเป็นเบาหวานอ๋อ ไม่ตายโหงจะกับเมียน้อยก็บุญแล้ว ดูแลดีดูแลดีเมียน้อยก็น่ารักให้กินน้ำส้มคั้นเลยตึงเอาข้าวมาให้กินไปบ้านเมียหลวงหัวอุ้งข้าวแล้วน้อง ไปหาแล้วมาแดกเรื่องไหนเปรต ห่านก็ใกล้ลุยแม่มาแดกเลยกูเต้าต่ำกล่าวเปลดนะไปอ่ะ ว่าไปอุ้งข้าวตีตีวิ่งปลูดเมียเออไปตึงจอกจานจอกจานเสร็จแล้วน้ำจะได้ใจ น้ำไม่ใจมาตึงกดหม้อเลยตัวอยู่ปอกแป๊กปอกแป๊กมันกลัวตอกเอา เมียล่วงเออ กลัวน้อยระวังข้าวอีจุกน้ำต้มกันยังมั่งเออเมียว่าเปลือน้ำต้มไก่อังแดกปลาจ้ะโอ้ ฮันหนุ่ยก้าแล้วเมียมึงเออกี่ได้กูรับเรือนปลื้น ให้ได้แต่เราอีไต แต่กูไม่กบเลย เมียเนอเมียล่วงแล้วเปรตจริง ได้ บ้านเมียน้อยน่าไปเปิดแหล่ตู้เย็นแล้วใจมันจืดดู ตู้เย็นคอยตู้เย็นบ้านเมียน้อยนี่ เปิดตู้เย็นบ้านเมียน้อยเปิดปั๊บจะพบลูกเชอรี่ อ่า ตู้เย็นเมียหลวงก็ยังเชอรี่แต่ว่าโอ้ย อ๋อ คลุกไปใจไว้เมื่อกี้ไต ไอ้หนุ่มแรกแล้วก็ตาจริงเหรอ